สวัสดีครับท่านที่เคารพทุกท่านครับผมชื่อพลเอกจรัญ กุลวณิชนะครับผมทำหน้าที่นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ทบทวนว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำอะไรบ้าง เราได้ทำคุณงามความดีอะไรบ้างเราได้ทำอะไรพลาดพลั้งเสียหายไปบ้างเป็นเรื่องที่เราจะได้ทบทวนตัวเอง ก็ขอให้การที่ได้กระทำความดีต่างๆมา สิบเอ็ด เดือนเศษ สิบสอง เดือนนี้นะครับ ได้เป็นพลังสำคัญ ให้เกิดทั้งสิริ และมงคล มาสู่ตัวท่านเอง มาสู่ตัวครอบครัวได้มีความสุขสุขทั้งกายสบายทั้งใจ ให้ปราศจากภัยทั้งปวงอุบัติเหตุทั้งหลายก็อย่าได้มาแผ่วพานขอให้มีความสุข มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นในปีข้างหน้าและปีถัดไปทุกๆท่านทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ
ในโอกาส วันปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผมในนามอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ รองศาสตราจารย์ดรอุดมวิทย์ชัยสกุลเกียรติ ขอสวัสดีปีใหม่ กับบุคลากรในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตอยู่ณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ทั้งสี่พื้นที่ จงดลบันดาลให้บุคลากรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์จงมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนา ขอให้มีความสุขทุกๆคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอส่งท้ายปีเก่า และต้อนรับปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขออวยพรให้ ผู้บริหารข้าราชการ บุคลากรของมหาวิทยาลัยและนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงปลอดจาก พยันอันตรายทั้งปวงค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่นี้ขอให้คลายจากทุกโศก ให้ปลอดโรคพ้นภัยที่มัวหมอง ให้มีโชคมากลาภด้วยเงินทอง ที่หมายปองให้สมหวังดังใจเทอญ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ดิฉันขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข เกษมสำราญ และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ
เนื่องในศุภวรดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงอำนวยอวยพรให้บุคลากรของมหาวิทยาลัยมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานปราศจากโรคภัยไข้เจ็บตลอดปีและตลอดไป สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้บุคลากรทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จ มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง และแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงนะคะ
พรดีๆที่ไหนใครว่าเลิศ พรประเสริฐใดๆในโลกล่า พรแสวงพรสวรรค์ให้ปันมา จงนำพาสุขยิ่งใหญ่ให้ชาวเรา มาบันดาลให้ทุกท่านนั้นสุขสันต์มาบันดาลให้ทุกการท่านแจ่มใส มาบันดาลให้ทุกท่านได้พ้นภัย มาบันดาลมหาลัยให้รุ่งเรือง
ในสุภมงคลสมัยขึ้นปีใหม่ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก จงดลบันดาลให้คณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ ประสบแต่ความสุข ความเจริญ และขอให้สำลิดผลในสิ่งที่พึงปรารถนา ตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ทุกท่านนับถือ ของแต่ละศาสนาจงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความสำเร็จ ในหน้าที่การงานในวิชาชีพ มีความสุขมีความสำเร็จตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีปีใหม่ครับ
ปีนี้เป็นปีแห่งเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งก็มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยได้ขับเคลื่อนมาถึงในจุดของโลกที่สัมพันธ์กันทางด้านเทคโนโลยีนะครับ เราเป็นมหาลัยแห่งเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีนี้ผมหวังว่าทุกคนจะทุ่มเทเสียสละในการทำงาน เพื่อที่จะพามหาวิทยาลัยเนี่ยก้าวผ่านวิกฤตการณ์ของโลกนะครับที่มีเทคโนโลยีเข้ามาดำเนินการเนี่ยได้อย่างดีนะครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจและมีสุขภาพที่ดีนะครับ รักษาสุขภาพกันทุกคนขอบคุณครับ